ตาหน่วยมาแล้ว เอ้ย มาแล้วครับ วันนี้จะได้กินไหมครับนี่ ให้ป้อน ให้ป้อน สวยไหม ไปไหนล่ะ วันนี้ก็พบกับตาหน่วยอีกเช่นเคย วันนี้ได้ยำปลากระป๋องนะครับ กับทีมงานนะ
ปลาติดคุกครับ
ปลาอะไรวะ
ปลาติดคุกครับ
ปลาติดคุก ปลากระป๋อง แล้วก็ตาหลามาอีกแล้วครับ นะ กับทีมงานนะครับ เพจลุงอั๋น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ วันนี้ก็มีย่างเนื้อ ต้มเนื้อ แล้วก็มี <laughs> นี่ ปลากระป๋อง <laughs> เค็มนำ เค็มนำ เปรี้ยวนำ อร่อยไหม อร่อยคือเก่า
ทั้งแซ่บทั้งนัว
ทั้งแซ่บ ความนัวไม่มี มีแต่ความเค็มกับความเปรี้ยว
ไปทางบรบือหมดแล้วครับ
จุดเริ่มต้นที่เจ้าเริ่มโตมาเนี่ย แม่น ถ้าบ่มีเขานี่ ผู้ใดสิฮู้จักเจ้า
แม่น
สมมุติถ้าช่องใหญ่เขาไม่ดึงตัวเจ้ามาเล่น ไผสิฮู้จักเจ้า โนเนมอะ
แม่น
เออ จั่งเฮาโนเนมแม่นบ่ เฮาไปเล่นจั่งใดเทื่อที่คนสิฮู้จัก
คือจั่งซี้ เปรียบเทียบไง
เทื่อคนสิฮู้จัก
คือเสียงอีสานกับเรื่องอีหลานน่ะ ก็เปรียบเทียบ เปรียบเทียบง่ายๆ
เออ ไผสิ
ไม่ต้องบรรยาย
ไผสิฮู้จักเจ้าแม่นบ่
เออ เรื่องอีหลานกับเสียงอีสาน
เออ
เออ เข้าใจ
หนูทำปลาปลาแล้ว อะจะ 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 ควรแล้วจะดังนะ
เออ ก่อนไม่ควรแล้วจะดังไฟใส่
น้องเมียปลดทหารคือหยังวะ
เอา น้องเมียปลดทหารเนี่ย คือ มันนุ่งกระโจมอกไปผ่านหัวพี่อ้าย ว่างั้นแหละ แต่
กระเทยโว้ย นั่น โอ้ย บ่เอาแล้วกระเทยนะ
เอา
เราไม่ใช่อย่างแนว บ่แม่นแนวเนาะ บ่แม่นแนว
เอา น้องเมียไหม
น้องเมียปลดทหารว่ะ กระเทยตัวนี้
เข้าใจไหมน้องเมีย
เข้าใจแล้ว
โอ้ย
จะเอาแบบผู้หญิงวะ จะเอาแบบผู้หญิงต้อง ฟ้าสามหำเหลี่ยม ตาสามหำเหลี่ยม เออ ต้องสำรวยเพชรบ้านแพงนะครับ ถ้าเรื่องผู้หญิงนะ ไม่แพ้ใครในโลกแหละ คนที่อายุเท่ากันเนี่ยไม่แพ้ใครในโลกแหละ บอกเลย ทีมงาน ของแซ่บครับ โอ้ ย่างใส่ครับ แซ่บอีหลีครับ
ผมรีบๆ เตะเข้าโกแล้ว เหงือกยำ
โอ้ย ตาหน่วยอร่อยจริง ลองเคี้ยวดิ <laughs> ลองเคี้ยว โอ้โห ก็เลยงึดจอ ฟันปลอมก็มีแต่ไม่ใช้ แซ่บอยู่ แต่มันก็ว่าแหละ เจ้าลิ้น เจ้าเตะเข้าโกเลย
เตะหลายเลย มันติดคอจะตายห่าอีก
น้องเมีย
น้องเมียปวดขา ปลดทหารแล้ว น้องเมียปลดทหารแล้วไม่อยู่
ย่างใส่หมูแซ่บเด้อ
ต้องใส่อ่อนใส่หมู ใส่ไงมันบ่ปานใด
บ่แม่น
อ่อนบ่อ่อนกระจัง
มันมีหยังกรอบที่ดำๆ ผักขี้ริ้วอะ
นั่นแหละแซ่บ
หลายคักผักขี้ริ้ว มึงก็บอกมา เต็มอยู่รู้อร่อย
ฮะ ผักขี้ริ้ว